วันนี้พบกับ New C-Class โมเดลใหม่ล่าสุดเลยค่ะ มากับรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์หก แถมได้เครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ได้สีขาว Polar White สุดสวยแบบนี้ด้วยค่ะ พบกับ ซี สองสองศูนย์ ดี AMG ด้วยนะคะ วันนี้เป็นรถเข้าใหม่ของเราค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ C-Class รุ่นนี้เป็นโมเดลปัจจุบันที่มีความสวยมากๆเลยค่ะ สวยทั้งด้านนอกแล้วก็ทางด้านในนะคะ และด้านหน้าคันนี้เสริมหล่อมาให้นะคะ เป็นกระจังหน้าแบบตัว จี ที ค่ะ จี ที Black สีดำนะคะ
Yes.
จะตัดกับรถสีขาวยิ่งดูโหดดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะ และรุ่นใหม่นี้นะคะ ตาม Mercedes-Benz ก็เป็นดาวกระจก Distronic ด้วยค่ะ ลิ้นหน้าของตัว เอ เอ็ม จี นะคะ ก็เป็นดีไซน์ใหม่ของตัว ดับเบิลยู สองศูนย์หก พร้อมกับคิ้วทั้งคันจะเป็นสีดำด้วยค่ะ ไฟหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ สังเกตดีๆว่าจะมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากๆ มีตัว Daylight แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านในนี้ค่ะ ตัวไฟรุ่นนี้นะคะจะเป็น แอล อี ดี High Performance ค่ะ และตัวล้อนะคะ ลองดูดีๆว่าเป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้วนะคะ คุณผู้ชม ตัวล้อ สิบเก้า นี้นะคะ หน้ายางเขาก็จะบางค่ะ แต่ว่าทำให้ตัวล้อแม็กนะคะ สวยชัดเจนมากยิ่งขึ้น หล่อสุดๆเลยกับคาลิเปอร์เบรก เอ เอ็ม จี สีแดงค่ะ แล้วก็ดีไซน์ของตัวล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นลายซี่เป็นแบบใหม่ด้วยค่ะ ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของคันนี้นะคะ ก็คือหูกระจกมองข้างเป็นสีดำ รวมถึงขอบกระจกทั้งคันก็เป็นสีดำเช่นกันค่ะ หลังคาแก้วด้านบนนะคะ เป็นตัว Panoramic Glass Roof ค่ะ เปิดในส่วนของซันรูฟได้ก็เป็นสีดำเงาเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นรถคันนี้คุมโทนมากๆเลยค่ะ เหมือนตัว Black Series หรือว่าตัว Night Edition นะคะ ที่เป็นสีขาวกับสีดำ และสำหรับสเกิร์ตรอบคันนะคะ โมเดลนี้เขาก็จะมี detail ค่ะ เป็นลักษณะเว้าลงไปนะคะทำให้รถมีมิติมากยิ่งขึ้น รุ่นก่อนหน้านี้เขาก็จะเรียบไปเลยนะคะ คันนี้ออกแบบมาดีมากๆเลยค่ะ ต่อที่ด้านท้ายรถเลยนะคะ ลองสังเกตดูว่าจอดอยู่แบบนี้คันนี้หล่อมากกว่าคันอื่นไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สังเกตเลยนะคะว่าเขาติดในส่วนของตัวแถบที่ปิดตัว Aerodynamic ค่ะ diffuser ด้านล่างเป็นสีดำนะคะทำให้ด้านท้ายรถอะเขาดูมีเสน่ห์แล้วก็ดูเด่นมากยิ่งขึ้นจริงๆค่ะ อันนี้ขอบอกเลยว่าเด่นขึ้นมากเลยนะคะ ด้านท้ายมีโลโก้ เอ เอ็ม จี ติดอยู่นะคะ รวมถึงสปอยเลอร์ด้านท้ายมาให้ด้วยค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รวมถึงไฟท้ายที่เป็นดีไซน์ใหม่ด้วยค่ะ คันนี้สรุปคร่าวๆเลยนะคะว่าเขาแต่งมาได้หล่อครบจบเลยทีเดียวค่ะ แถมราคาก็สบายกระเป๋านะคะ เพียงแค่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น และสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นโมเดลใหม่ใช่ไหมคะ กุญแจก็เป็น generation ใหม่เช่นกันค่ะ หน้าตาสวยทันสมัยมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ การเปิดปิดตัวรถนะคะ กดที่โลโก้ตัว Mercedes-Benz นะคะ คือการล็อกรถมีปุ่มกดปลดล็อกให้รวมถึงเปิดฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะ จะเปิดขึ้นแบบ auto smooth มาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ ตอนปิดก็คือเราจะใช้ขาเตะแบบ hand free access ก็ได้ หรือว่าจะกดปิดแบบตัวไฟฟ้าก็ได้ พื้นที่เก็บของก็คือกว้างแล้วก็ลึกมากเลยทีเดียวค่ะ C-Class รุ่นนี้นะคะ จะไม่มีตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเพราะฉะนั้นพื้นที่เก็บของก็จะกว้างแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะลองปิดแบบตัว Hand Free Access เตะโชว์ให้ดูแบบนี้เลยค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ต้องรีบสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามตัวที่ฝ่ายขายได้นะคะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมสามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่าอีก สองร้อย คันแบบจุใจเลยนะคะ ด้านในแล้วค่ะ ด้านในโมเดลใหม่นี้นะคะ ใหม่แบบทุกจุดเลยค่ะ และสิ่งที่เป็นจุดเด่นจุดรวมสายตาเลยนะคะ ก็คือแดชบอร์ดตรงกลางที่เป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยค่ะ สังเกตดูนะคะว่าเหมือนแท็บเล็ตเอามาวางอยู่จอใหญ่มากๆเลยค่ะ รถรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้นะคะ จะเป็นดีไซน์แบบนี้หมดแล้วค่ะ แล้วก็เป็นแบบ touch screen ด้วยนะคะ เราใช้งานผ่านฟังก์ชันได้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวแอปของตัว Mercedes-Benz นะคะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ตั้งค่าตัวรถรวมถึงระบบ Comfort Air ต่างๆนะคะ เราก็สามารถปรับได้ง่ายดายมากๆ จอนะคะก็คือเขาออกแบบมาได้พอดีกับมือมากๆเลยค่ะ จอตรงนี้จะเป็นขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะคะ รุ่นนี้มีจอมาให้ สอง จอค่ะ จอตรงกลางและก็แดชบอร์ดคนขับ ขนาด สิบ นิ้วเป็นดิจิตอลเช่นกันนะคะ เราสามารถปรับธีมตัวแดชบอร์ดได้ สาม แบบเลยค่ะ เวลาเราปรับแบบไหนนะคะ ก็จะส่งผลมาให้หน้าจอตรงกลางก็คือเปลี่ยนธีมไปด้วยค่ะ และคอนโซลด้านหน้านะคะจำลองมาจาก S-Class อย่างที่บอกไว้ว่าหุ้มด้วยตัวหนังทั้งหมดเลยค่ะ ให้ความหรูหรามากๆนะคะ แต่ว่าเขาแซมความเป็นสปอร์ตนี่เลยค่ะ เขาเพิ่ม detail ในส่วนของตัวกิมมิคลายคอนโซลด้านหน้าให้นะคะ ตัว ซี สอง สอง ศูนย์ ดี โมเดลนี้จะมี สอง รุ่นค่ะ เป็นตัว Avantgarde กับตัว เอ เอ็ม จี นะคะ Avantgarde จะไม่ได้ออปชันนี้ ด้านบนนี้นะคะก็จะเป็นโหมดการ control ต่างๆ ค่ะ ปรับ Dynamic Select รวมถึงเปิดโหมดการช่วยจอดนะคะ เป็นแบบ touch screen ทั้งหมด ตั้งค่าตัวรถนะคะ ก็คือกดได้อย่างง่ายดายมากๆ ปุ่มตรงนี้นะคะ สังเกตดูว่าตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวสแกนลายนิ้วมือนั่นเองค่ะ เวลาที่ลูกค้าเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันของตัว Mercedes-Benz นะคะ ก็จะเป็นความลับของรถใช่ไหมคะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ ก็คือสแกนลายนิ้วมือปลดล็อกได้ง่ายดายมากเลยค่ะ ส่วนหลังคา Panoramic Glass Roof ด้านบนนะคะ การควบคุมของเขาก็เป็นดีไซน์ใหม่เช่นกันค่ะ เป็นแบบ touch screen นั่นเองค่ะ นี่ถ้าเราจะปิดมานะคะ เราแค่สไลด์มือแบบนี้นะคะ ตัวหลังคาก็คือจะ เป็นออโต้แบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องกดเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้นะคะ และคันนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่หลาย ๆ คนกำลังถามหาด้วยนะคะ มาพร้อมกับขุมพลังดีเซลถึง สองพัน ซีซี เลยค่ะ ให้พละกำลังแรงม้าคันนี้นะคะ สองร้อย แรงม้า เพราะว่าเขามีตัว อี คิว Boost นะคะ มาเพิ่มกำลังแรงม้าให้ค่ะ อัตราสิ้นเปลืองนะคะ ก็ประหยัดมาก ๆ เลยค่ะ พอได้เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์เป็นแบบ เก้า สปีดด้วยนะคะ รวมถึง Paddle Shift ที่สามารถใช้งาน manual ได้ง่ายดายมาก ๆ พวงมาลัยเป็นดีไซน์ใหม่ด้วยนะคะ จะเป็นแบบสี่ก้านเลยทีเดียวค่ะ ตัว multifunction ก็คือเพิ่มไอคอนมาเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งการตั้งค่าต่างๆ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าสังเกตว่าไอคอนตัวเบาะนะคะ เป็นแบบใหม่ด้วยค่ะ การปรับก็คือคล้ายๆกับ touch screen เลยนะคะ แตะเบาๆนะคะ ตัวเบาะก็คือสามารถปรับได้แล้วค่ะ และยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester ด้วยค่ะ โห ออปชั่นโมเดลนี้จัดเต็มให้จริงๆเลยนะคะ ด้านหลังนี้นะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ ขึ้นมานั่งนึกว่าอยู่บน E-Class โมเดลใหม่นะคะ เพราะว่า legroom แบบสบายมากๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนี้นะคะ มือจับประตูก็เป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงในส่วนของไฟ Ambient Light ค่ะ มีมาให้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีนะคะ แล้วก็ล้อมรอบในส่วนของตัวที่เปิดประตูด้านหลังด้วย นี่เลยนะคะลำโพงด้านหลังเป็นดีไซน์ใหม่เช่นกัน ตัวเบาะคันนี้ก็คือจะเป็นสีดำค่ะ ดีไซน์ก็เป็นแบบใหม่เช่นกันนะคะ ตัวเบาะเขาก็จะเป็นหนังแบบตัว full black มีช่องระบายลมให้ตลอดทั้งตัวเบาะเลยค่ะ เพราะว่าการันตีได้เลยนะคะว่าถ้ารถจอดตากแดดก็คือจะไม่อมความร้อนนั่นเองค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ New C สอง สอง ศูนย์ D AMG Model ดับเบิลยู สองศูนย์หก คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท คันนี้ยังมี Warranty ยาวๆถึงปี สองพันยี่สิบห้า เลยทีเดียวค่ะ ใครกำลังตามหาอยู่รีบเลยนะคะ ฮอตสุดๆ ใหม่สุดๆ แถมได้เครื่องยนต์ดีเซลต้องคันนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ